ทั้งซื้อนมแล้วก็ร่วมก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีของ
ดูร้านบอก
คุณพี่ขวัญแล้วก็พี่นวลศรี
พี่ต้องจดชื่อให้ผมด้วยนะตอน
ทิน
จ้าจะไม่ลืมไม่ลืมแต่กระดาษ
เย็น ผมจะไลฟ์สดนะ
เงินห้าร้อยได้ยินไหม
นั้นอยู่อยู่สิเลอลุง
ครับ
อ่ะ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ก็มอบให้ลุงแล้วนะคะ
เท่าไหร่ครับ
เอ่อรวมเป็นพันสี่ค่ะ
พันห้า
เพราะว่าพี่เอ่อไม่ใช่พันโอ้พันห้าบอก
เฮ้ยควักให้สิ
เอางั้นเกินลุงเกินเกินเกินเพราะว่าของพี่
ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า
ของของพี่ขวัญกับพี่นวลศรีสี่ร้อย
เกินแล้วก็ไม่เอาคืนนะ
อ่ะงั้นงั้นแอนร่วมเลย แอนร่วมเลยลุงเออใช่อ่ะงั้นแอนร่วมเลยจ้ะจ้ะเป็นพันห้าเนาะจ้ะเมื่อกี้ว่าจะพักผ่อน สาธุได้ทำบุญด้วย
ลุงลุงของป้าที่บ้านเอาห้าร้อยอีกแล้วเอามาให้ก็ลุง
เออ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 อ่ะ ก็มีทานน้ำใจ เอฟ ซี หลั่งไหลมาเนาะร่วมลงทานก๋วยเตี๋ยวร้านสมพรปาก ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะจ้ะ
จะได้มีบุญร่วมกันเยอะ
นะคะเพราะว่าเราจะมีโรงทานอีกนะคะที่จะไปหนองเสนนะคะจ้ะ นะของพี่นัทนีก็
ๆเขียนชื่อผมด้วยนะ
เอเดนก็ได้ทำโรงทานซื้อนมกล่องเนาะแล้วก็
เขียนชื่อไว้ผมด้วยตอนเย็นเวลาผมไลฟ์สดผมจะได้ขอบคุณนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะให้ลุงช่างด้วยนะคะเป็นเงินด้วยนะคะจ้ะ
มีคุณนีกับ พี่รัก
ให้เพิ่นได้ทำนะคะ
เออก็ จดไว้ด้วยเขียนตอนเย็นตอนเย็น
ด้วยนะคะ ของแม่โจก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดแม่โจวัน
มาจะได้บอก
นี่ก็มาหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะคะ
นี้นะคะ ก็ แม่โจไม่ไปกันเลยเนาะ
ก็มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะมาเรื่อยๆนะคะผ่านป้าท้าย
ก็เพิ่นก็ ร่วม
เก้าอี้สีฟ้าเราเก็บไว้ไหนเนาะตรงนี้บอก
บ้านผ่าน หลายๆคนหลายๆท่านนะคะ
ไปมันนอก
ได้ทำซื้อ
ครับ
ก็นะคะตอนนี้ก็
นมกล่องเรียบร้อยแล้ว
กินเข่าอีกแล้วแอบกินอีกแล้ว
บ่ได้กินซิมน้ำเพิ่นซื้อว่า
กำลัง <laughs>
เจ้าเนาะ บ่รู้บ่มีแฮง อยากเห็นหยังบอกมา
เอาหน้ามาเลย
บอกมาบอกมาเอาน้ำขึ้นเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็ไปช่วย เอาน้ำเอาอะไรขึ้น ไป ยกยกยก
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เอาอย่างเขาว่าจะเอารถไปทางนั้น ไปนั่งเอาเออเออสามรอบไปไม่ได้บ่ ตู้นะ
ไป
ตู้ตู้ผับมาแล้ว คือสามรอบคืนไปนะ
กลัวฝนจะตกนี่ปีที่แล้วฝนก็ตกนะ
เขามีเขามีเต็นท์ให้เราไม่เหรอ เอาผ้าผ้าคีริ้วด้วยเด้อ ผ้าเช็ดอ่ะ ผ้าคีริ้วด้วยเอาไว้เช็ดขวดน้ำเนี่ยมันไม่สะอาด แล้วที่มีเขาน่ะ
โอ้ ดีแล้วเอาผ้าสีชมพูเขานี่แหละ
เอาไป
เอาผ้าขาวอยู่เนาะ
เอาไปเลย
ตื่นแล้วแต่งตัวเสร็จยัง
กำลังแต่งตัวกำลังเข้า เอาเมื่อเลยบอกคุณลุงน้ำ เมื่อแล้วนะ
เอารถสิบล้อน่ะมาใส่ยังวะบ่พอเดี๋ยวรถกระบะเฮานะ
ใส่รถพี่เอ็มก็ได้นะน้ำ รถเออรถน้ำเงิน
อยู่นั้นอ่ะ
ใส่น้ำมาเดี๋ยวจะเอารถไปเติมน้ำมันไหม เออเนี่ยใส่ตรงนี้เดี๋ยว
ไปเอาอันนั้นค่ะไปเอาอัน
เอาตัวพับสีน้ำเงินมาไปสักสองสาม
ตู้ ตู้พับ
ก็อยู่ในนั้น
ตัวไป
ไปเอ็นครับคุณนางเดี๋ยวตามไป
นี่ตรงที่เก็บของข้างหลังบ้านเจ้าน่ะตู้สีน้ำเงินอยู่นั่นน่ะ เราจะแล่นไปไหนที่นี่เนี่ย
ไปไปเอาตัวสีน้ำเงินหลังบ้าน
เออ
มาเอ็นมาดู
เราจะแล่นไปไหนนี่
โอ้ยายนี่ยากเลยนี่ นี่นี่ ยาก
เข้าน่ะสองอันนี้เด้อ
หมดแล้วนะผ้าขาวออกมาใช้ก็เป็นอย่างนั้นหมด จะเอาอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้ สิ่งโน่นลงทานเยอะแยะ
กินยาแหละสำคัญ
ปะเถอะพวกเราก็ปะ ขยับกันได้แล้วปะ
เสร็จแล้วนี่ไง ผ้าเช็ด
ขยับกันเถอะปะ ดึงเวลากันอยู่เนี่ยก็ต้องสายก็แปดโมงครึ่งนู่นน่ะถึงจะได้ไปเนี่ยเขาว่าเนี่ย ไอ้ต้องไปหาซุ้มลงทานเนี่ยเข้าไปช้าน่ะเข้าไปยากอีก
ใช่
ถ้าคนเยอะน่ะ
ไปเยอะ
ลงทานต้องไปตั้งแต่ตีห้านู่นน่ะ ไปเตรียมน่ะ
พร้อมแล้วนะคะสำหรับรายนี้เราก็ขอลงไลฟ์ก่อนเด้อนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ
ไม่ได้ไปไหนมา อยู่ด้านหน้าเหรอ
ไปทำความสะอาดค่ะหอพักค่ะ
เอาไปก้อนละวันนี้นะบอก
ขอบคุณนะคะลงไลฟ์ก่อนเด้อนะคะเตรียมพร้อมไปและเดินทางค่ะ
นี่เดี๋ยวค่ะ
เออเออ อ่ะเพื่อนละครับรถเฮาแต่มัน
เตรียมของอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ เตรียมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เราจะไปทำโรงทานที่วัด
บ้านไปหรือเปล่า
ศรีสำราญนะคะ
ไปมอไซค์เหรอ
เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไปมอไซค์เหรอ นี่ไงลุงบอกให้ไปได้แล้ว
ไปได้แล้วแต่ไม่มีคนขับ
เออ
ใครจะขับจะนี่
มาค่อยขับเองเลยแกนะ
เจ้าขับเองบอก
ไปแล้ว
ต้องเอารถชีสมาเอาเอาคนนี้ออก ต้องเอารถซีดมาแล้วก็ เอาน้ำออก
นี่นะคะ เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปแล้วนะคะ ยกของขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ